ท่านผู้ชมรู้จักฮุนมาเนตไหมฮะ ฮุนมาเนตเนี่ยเขาเป็นผู้นำกัมพูชาคนปัจจุบันนะ คือหลายคนจะบอกว่าใช่หรอฮุนเซนไม่ใช่หรอที่เขาเป็นผู้นำอะไรอย่างเงี้ย จริงๆแล้วเนี่ยนะครับฮุนเซนเนี่ยเขาสละเก้าอี้ไปตั้งนานแล้วนะครับ ก็เลยให้ฮุนมาเนตเนี่ยซึ่งเป็นลูกชายเดินรอยตามอะไรอย่างเงี้ย ฉะนั้นถ้าพูดถึงเรื่องของผู้นำคนปัจจุบันของเขมรหรือว่ากัมพูชาเนี่ยไม่ใช่ฮุนเซนแต่ว่าเป็นฮุนมาเนตนะฮะ อย่างไรก็ตามครับในช่วงเวลาที่ผ่านมาไม่นานมานี้เนี่ยเราจะเห็นภาพเขาปรากฏในสื่อต่างๆมากมายนะครับด้วยสภาพที่แบบเขาผมงอกผมขาวเต็มหัวไปหมดเลย ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับย้อนกลับไปไม่นานมานี้เองเขาก็เป็นผู้ชายคนหนึ่งที่ผมดำใส่สูทผูกไทโอ้โหรู้เลยว่าคนนี้ต้องไม่ธรรมดาแน่ๆในประเทศกัมพูชา แต่ทำไมช่วงนี้เขาถึงปล่อยให้ตัวเองเนี่ยดูโทรมดูผมงอกหัวขาวซะขนาดนั้น อันนี้เป็นเรื่องธรรมชาติ หรือว่าอันนี้เป็นเรื่องธรรมชาติและมีอะไรแฝงด้วย คือเขาไม่ใช่คนธรรมดาของกัมพูชานะครับแต่ว่าเขาเนี่ยเป็นลูกชายคนโตของฮุนเซน แล้วช่วงชีวิตของเขาเนี่ยก็มีโอกาสได้ไปเรียนต่อเมืองนอกตั้งแต่ระดับมัธยมจนจบปริญญาเอก หลังจากการกลับมาจากเมืองนอกนะครับก็มารับตำแหน่งมากมายเช่นเข้ารับราชการทหารแบบเต็มตัว แล้วก็ไต่เต้ากลายไปเป็นรองบัญชาการกองกำลังป้องกันต่อต้านการก่อการร้าย แล้วขึ้นเป็นผู้บัญชาการทหารบก ต่อมาขึ้นเป็นผู้บัญชาการทหารสูงสุด คือตัวเขาเองเนี่ยก็ไปมีบทบาทในเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างกัมพูชาและก็ต่างประเทศ รวมถึงด้านการทหารและก็ด้านเศรษฐกิจประสบการณ์เยอะเลย ต่อมาในช่วงปี สองพันยี่สิบสาม ครับหลังจากที่ฮุนเซนเนี่ยประกาศลงจากตำแหน่งฮุนมาเนตนะครับก็ได้รับการเสนอชื่อให้ขึ้นไปดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีของกัมพูชา ถึงกระนั้นนะครับก็ยังอยู่ในกรอบของพรรคประชาชนกัมพูชาหรือ ซี พี พี ซึ่งพรรคดังกล่าวนี้ก็ครองอำนาจมาอย่างยาวนานอยู่แล้วอย่างที่เรารู้กันนอกจากนี้นะครับในเว็บไซต์ต่างประเทศบางเว็บก็ยังบอกนะครับว่าฮุนมาเนตเนี่ยเปรียบเสมือนกับตัวแทนของคนรุ่นใหม่ และฮุนมาเนตนะครับก็ยังถูกมองว่าเป็นนายทหารที่มีการศึกษาสูงมีประสบการณ์ระดับนานาชาติ คือโปรไฟล์ไม่ธรรมดาแน่นอนฮะเอาง่ายๆไม่ใช่ไก่กาคนธรรมดาแน่นอน เขาต้องรู้อะไรอีกหลายๆอย่าง และแน่นอนครับเรื่องของยาย้อมผมการย้อมผมบุคลิกต่างๆเขาก็ต้องย่อมรู้อยู่แล้ว และอะไรล่ะทำให้เขาเนี่ยไม่ยอมย้อมผม ย้อนกลับไปก่อนหน้านี้สักพักใหญ่ๆเลยนะครับต้องบอกว่าฮุนมาเนตเนี่ยเขาเคยโพสต์โซเชียลนะครับบอกว่าตั้งแต่มีเรื่องราวความขัดแย้งระหว่างชายแดนไทยแล้วก็กัมพูชาเนี่ยทำให้เขารู้สึกว่าตัวเองเนี่ยนะแก่ขึ้นประมาณห้าปี ผมก็เลยงอกขึ้นและผมงอกเนี่ยก็คือมีมากกว่าปกติ และเขาก็ยังบอกต่อนะครับว่าที่ผ่านมาเองเนี่ยก็มีคนใกล้ชิดนะก็บอกให้เขาเนี่ยไปย้อมผม เพราะว่าตัวเองเนี่ยดูโทรมมากเกินไปแล้ว แต่เขาก็บอกว่าตอนนี้เนี่ยกระจิกกระใจอ่ะไม่มีเวลาไปย้อมผมหรอกคือเขาว่าต้องไปโฟกัสกับการแก้ปัญหาของชาติ คือถ้าเรื่องราวสถานการณ์ต่างๆมันดีขึ้นแล้วเนี่ยก็อาจจะค่อยกลับไปย้อมผมก็ได้ และก็มีการโพสต์ต่อนะครับบอกว่าเนี่ยช่วงนี้เนี่ยนะถ้า เห็นหน้าผมแล้วเนี่ยก็อาจจะแบบเห็นหน้าซีดผมหงอกมากขึ้นเพราะว่าเป็นอาการเหนื่อยล้าจากการไปรับผิดชอบงานของรัฐแล้วก็บอกว่าจะต้องรอให้ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันสงบลงซะก่อนจึงจะกลับมาดูแลตัวเองและเรื่องของภาพลักษณ์อย่างเช่นการย้อมผมสมมุตินะครับว่าเรามีประเทศหนึ่งให้ชื่อว่าประเทศ A กันแล้วกันประเทศ A เนี่ยเป็นอีกหนึ่งประเทศที่แบบผู้นำเนี่ยตอนแรกนะพอได้เป็นผู้นำปุ๊บหล่อเฟี้ยวมากผ่านไปแป๊บเดียวไม่นานมากปรากฏว่าผู้นำที่เราเนี่ยได้เห็นมาก่อนหน้านี้กลายเป็นว่าผมหงอกเต็มหัวดูโทรมมากๆแล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยที่ไม่ยอมไปย้อมผมที่ไม่ยอมไป take care เรื่องของบุคลิกภาพเนี่ยเป็นเพราะเอาเวลาทั้งหมดเนี่ยนะไปดูแลประเทศนั้นๆก็เลยแบบไม่มีเวลามา take care ตัวเองเลยมันก็มีคำถามตามมานะครับว่าอ้าวแล้วประชาชนในประเทศของเขาเองเนี่ยจะมองเรื่องนี้ยังไงระหว่างโหยน่าเห็นใจจังเลยอ่ะผู้นำคนนี้เนี่ยนะทำทุกอย่างเพื่อประเทศชาติของเราจนไม่มีเวลากินไม่มีเวลาพักไม่มีเวลาดูแลตัวเองหรือแม้กระทั่งแค่เวลาย้อมผมเนี่ยเขาก็ยังไม่ยอมย้อมเลยเพราะเอาเวลาไปโฟกัสกับงานอันนี้คือแบบแรกและคิดว่ามันจะมีแบบที่สองไหมที่แบบว่าอะไรกันแค่รักษาภาพลักษณ์ตัวเองบุคลิกภาพตัวเองเนี่ยก็ยังคงไม่สามารถทำได้เลยและแบบนี้ประเทศมันใหญ่กว่าตั้งเยอะจะสามารถดูแล take care ไหวไหมเนี่ยคนเราเนี่ยนะมีเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเท่ากันถ้าแบ่งเวลานิดๆหน่อยๆเนี่ยหรือว่าทำหลายๆอย่างพร้อมๆกันได้ก็ทำไหมอ่ะก็ทำได้นี่ก็ไม่รู้นะครับว่าประเทศ A ที่เราสมมุติกันอยู่นี้เนี่ยประชากรของเขาจะมองเรื่องนี้อย่างไรทีนี้ครับหากเราย้อนกลับไปพูดถึงเรื่องนี้อีกครั้งเนี่ยก็ต้องบอกนะครับว่าการที่คนคนหนึ่งเนี่ยจะมีผมงอกได้ก็แล้วแต่เนี่ยนะครับก็อาจจะเกิดขึ้นจากเรื่องของพันธุกรรมเกิดขึ้นตามวัยเพราะว่าปัจจุบันนี้เนี่ยฮุนมาเนตเองเนี่ยเขาก็มีอายุประมาณ สี่สิบ ปีขึ้นไปละหรือผมงอกเนี่ยอาจจะมาจากอาการเครียดสะสมนอนไม่หลับอาจจะมีภาวะอะไรบางอย่างที่เราก็ไม่รู้กินอาหารอาจจะไม่ถูกโภชนาการหรืออาจจะเกี่ยวข้องกับสภาพแวดล้อมของเขาหรือเปล่าก็ไม่ทราบหรือถ้าเป็นทั้งหมดก่อนหน้านี้แล้วแล้วก็มามีปัญหาเรื่องราวแรงกดดันทางการเมืองภาระงานสถานการณ์ทางการเมืองต้องมานั่งบริหารมานั่งจัดการทุกสิ่งทุกอย่างด้วยตัวเองเนี่ยแล้วก็อาจจะรู้สึกเครียดสิ่งเหล่านี้ก็อาจจะไปกระตุ้นทำให้เกิดภาวะความเครียดต่างๆตามมาแล้วก็อาจจะส่งผลกระทบต่อเรื่องของผมที่จะงอกได้ก็เป็นไปได้เหมือนกันอีกด้านหนึ่งนะครับผมก็ได้ถาม เอ ไอ ว่าจากเหตุการณ์เหล่านี้เนี่ยมองยังไงกับเรื่องนี้บ้างซึ่ง เอ ไอ ก็บอกนะครับว่ามันอาจจะมีความเกี่ยวข้องกับเรื่องของนัยยะสำคัญทางการเมืองหรือไม่แล้วก็อาจจะเป็นอะไรที่เรียกว่าสัญลักษณ์หรือเปล่าเช่นแสดงออกให้เห็นว่าตัวเองเนี่ยเหนื่อยนะเป็นผู้เสียสละนะทุ่มเทโฟกัสกับหน้าที่เป็นหลักจนลืม take care ตัวเองก็ย้อนกลับไปในตัวอย่างประเทศ A ที่เราสมมุติกันตั้งแต่ตอนแรกนะครับว่าถ้ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆเนี่ยมันก็มีโอกาสที่ผู้คนเนี่ยจะมองกันได้หลายมุมอย่างแรกคือมุมมองเห็นใจโอ้ยคนนี้นี่คือพระเอกมากเลยอะกับอีกอันนึงครับมองว่าเรื่องนี้เนี่ยอาจจะเป็นผลเสียในเรื่องของภาพลักษณ์ของประเทศเพราะว่าเป็นผู้นำประเทศไงแล้วปล่อยให้ตัวเองเนี่ยดูโทรมพอร่างกายหรือว่าภาพลักษณ์ดูโทรมแล้วเนี่ยก็จะเป็นความหมายได้ว่าเอ๊ะอย่างนี้เนี่ยหมดไฟหรือเปล่าซึ่งก็ไม่แน่ชัดนะครับว่าจากการที่ผู้นำกัมพูชาคนปัจจุบันนี้เนี่ยจากอดีตนะครับโอ้โหเคยเป็นคนหนึ่งที่ค่อนข้างแต่งตัวดีบุคลิกดีค่อนข้างดีทุกอย่างเลยฮะแต่วันนี้เนี่ยตัดภาพมาก็คือผมงอกเต็มหัวค่อนข้างโทรมค่อนข้างเยอะก็เลยไม่รู้ว่า ปัจจัยเหล่านี้เนี่ยเกิดขึ้นมาจากความเครียดหรืออะไรใดๆและไม่มีใครทราบนะครับว่าเรื่องนี้แฝงไปด้วยเรื่องของนัยยะอะไรบางอย่างหรือไม่ท่านผู้ชมนะครับดูคลิปวันนี้แล้วรู้สึกอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์และแชร์ประสบการณ์ใต้คลิปนี้ได้เลยแล้วกันนะครับเอาเป็นว่าหากชอบการเล่าเรื่องและการเรียบเรียงของแอดมินอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ครับแอดมินต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันกราบสวัสดีครับ